สวัสดีค่ะครูนินนินนะคะนินพาเข้าครัวนะคะดูเขาเราหัดทำนะคะเราก็มือใหม่เช่นกันเรามาทำตัวนี้กันนะคะโรลนะคะเราไว้กินกับ อะไรก็ได้นะคะที่คุณอยากจะกินหรือมาทำแซนด์วิชโรลอะไรนี่ก็ได้นะคะที่ฉันไม่กินนะคะสามีเป็นคนกินนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ผสมของเรามีอยู่ห้าตัวเกลือมีน้ำตาลมีแป้งมียีสต์แล้วก็มีน้ำอุ่นนะจ๊ะแป้งนี้เราใช้แป้งของออเรนสันนะคะอุ้ยภาษาอังกฤษข่อย <laughs> แป้งนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะเกลือห้ากรัมนะคะคนแป้งกับเกลือให้เข้ากันนะจ๊ะจากนั้นเราก็มาเตรียมนะคะน้ำอุ่นนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะยีสต์สี่กรัมแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสองช้อนชาคนให้เข้ากันนะคะพักไว้ก็ได้ไม่พักไว้ก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ ถ้ายีสต์ไม่ตายก็เอามาใส่กับในนี่เลยนะคะเนี่ยกับแป้งเนี่ยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปแบบครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ขยำขยำใช้มือขยำก็จะติดมือนะคะถ้าใช้ช้อนก็จะไม่ก็ติดช้อน <laughs> จากนั้นนะพอเราเออกะว่ามันโอเคแล้วเราก็นวดเลยนะคะนี่นวดจนเนียนจนไม่ติดมือนะเนียนแล้วนะก็จะพักไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะอู้เยอะ <laughs> ชั่วโมงครึ่งผ่านไปไวเหมือนโกหกแป้งเราเออขึ้นมานิดเดียวนะไม่เป็นไรนะคะเวลาแป้งขึ้นมันจะเหมือนแบบเบาๆนิดๆนะคะจากนั้นเราก็มานี่เลย ฉันจะทำยังไงกับแกนี่ปิ้นไปปิ้นมานี่ก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ทำเหมือนซาลาเปาแล้วกันนะคะแบ่งเป็นสักสี่ลูกนะเนี่ยเราจะแบ่งให้คุณดูเลยนะคะแบ่งอย่างนี้ แทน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  ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่เลยสี่ก้อน เอาจริงๆนะเนี่ยคืองงว่าจะทำยังไง นึกไปนึกมาก็ทำเหมือนซาลาเปานี่แหละว้าว <laughs> จริงๆดูใครเขามาหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้ดูนะก็คิดว่าเออเคยทำขนมปังอะไรอย่างงี้ก็ มันน่าจะนี่แหละเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้แหละนะอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยปั้นเป็นเหมือนคล้ายซาลาเปานี่ก็ พักไว้นะ เราจะพักตรงนี้ไว้อีกประมาณนะสามสิบนาทีหรือถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ให้แป้งมันมันขึ้นมาอีกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะควรจะวางไว้ ตรงถาดที่เราจะอบนะอย่าทำอย่างเหมือนดิฉันเพราะว่าดิฉันเนี่ยลืม <laughs> อันนี้ลืมควรจะวางไว้ในถาดนะคะเพราะว่ามันจะง่ายกว่านะอันนี้เราต้องมาย้ายจากตรงนี้ไปลงในถาดอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะดิฉันนอนหลับ <laughs> นี่คือการที่จะย้ายขนมปังของเราโรลของเรานะคะไปใส่
Welcome to the Wincanton Employee Share Plan Helpline.
ในถาด
Please be aware that all calls are recorded for training and quality assurance purposes.
บอกตรงๆงง มากๆจะทำยังไงวะเนี่ยติดกันอีกต่าง หาก
If you do not agree to this call being recorded, please press one to end the call.
<laughs> ฉะนั้นแล้ว เวลาคุณ
If you agree to this call being recorded, please press two.
เรียก อะไร วางเนี่ยก็คือห่างๆกัน นิดนึงนะคะพอมันพอง ตัวมันก็จะติด
If you are already logged in to Equate Plus, please press one.
กันนะคะ
If you are not yet logged in, please press two. Please have your seven-digit Equate Plus user I D ready.
สมควรจะวางไว้ ตรงนี้ตั้งแต่แรกๆ <laughs> แล้ว ก็เอาผ้าหรือเอา
You can find this on your plan statement or documentation.
อะไรนะคลุมไว้นะคะ จากนั้นเนี่ย
If you are a resident of the United States, its territories or dependencies, please press one.
หลังจาก ที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้แป้ง นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมต้องโรยหน้าด้วย
For all other countries, please press two.
แป้ง แป้งของเขาเองนะก็แป้งโรยๆนะก่อนที่เราจะ
If your call is transaction or order related, please press one.
เอาเข้าเตาอบนะอันนี้อบ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
Please have your seven-digit Equate Plus user I D ready.
นะคะประมาณ สิบห้า นาทีนะสิบห้านาทีนะ
You can find this on your plan statement or documentation.
เวลาคุณ
For information concerning your plans or any other query,
ต้องต้องแอบดูด้วยนะเพราะว่าบาง เตาอบบางบ้าน นี่แรงนะร้อนแรงนะอาจจะไหม้ก่อนนะบางทีตอนแรกๆที่เราอบเราก็ต้องดูก่อนว่าไม่ใช่ดูก่อนแอบดูนะแอบ
please press two. We're sorry, all of our agents are busy.
ดูด้วยนะประมาณสิบนาทีเราแอบดูว่าเอ๊ะมันเหลืองหรือยังหรือว่ามันไหม้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ
We are currently experiencing exceptionally high call volume with an expected waiting time of more than twenty minutes.
พอสิบห้านาทีเนี่ย นะคะเราจะรู้ได้ไง ว่า มันสุก ไม่สุกเนี่ยมันจะเป็น เวลา เราจับดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ กลวงกลวงอยู่ข้างในนะคะถ้าไม่มั่นใจเนี่ยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะแทงเหงือก <laughs> ไม่ใช่แทงขนมปังคุณไปเลยแล้วก็แทงเข้าไปให้มันลึกนะตรงไส้กลางมันแล้วก็ดึงออกมาถ้ามันมีความแฉะอยู่แสดงว่ามันยังไม่สุกนั่นเองนะคะ เข้าเตาอบแล้ว มาดูกันว่าสิบนาทีเนี่ยมันจะ สิบห้านาทีมันสุกหรือยัง นี่ค่ะท่านผู้ชม เสียงเวลาสุกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปแล้วนะคะ บางคลิปถูกใจนะ ก็อย่าลืมนะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามานิดๆหน่อยๆ ก็จะเป็นแรง กำลังใจให้กับดิฉันทำคลิปต่อต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ